สวัสดีครับ
พอดีไหว้พระแล้วพอดีละโยม
อ่า เอ้า
แต่ผู้มาน้ำหลังก็บ่เป็นหยัง
อ่า มาได้ร่วม
มาเด้อมาเด้ออยู่ศาลาอเนกประสงค์หัวหน้านี่มา
โมทนา มาร่วมโมทนาบุญกฐินนะครับ อ่าที่วัดพนาวุฒาจารย์นำกล้วยนำ
อย่ามาตุ่มมาโฮมเด้อ อันนี้สิได้ก้อนโมก็คือศีลนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
อ่า อ่า
ศีละบารมีนี่นะครับ
ขนุน
ศีละบารมีถูกบอกว่าล่ะ
นะครับขนุน
ศีลศีละศีละศีลาเนี่ยแปลว่าหิน
มา โมทนาบุญแล้ว นำปัจจัยนะครับนำปัจจัย
แปลว่าศีลแปลว่าหิน
มาร่วมทอด
หินคือหนักมือศีลก็ให้หนักคือหินมันบอก
กฐินกับวัดพนาวุฒาจารย์นะครับ
ให้หนักแน่น
อ่า กฐินพระครูอุดมศีลาธิคุณ
อาเชิญมาครับมามามา
นะครับ อดีตเจ้าวาด
มาเอาศีลซะก่อนนะครับ
วัดพันอาวัดพุทธาจารย์
เพื่อจะได้บริสุทธิ์ด้วยกายวาจาใจ
อดีตเจ้าคณะตำบล พนาโดยเจ้าภาพคุณ
ให้ได้ความบริสุทธิ์เกิดขึ้นกับเฮาแล้วก็ฟังนะครับฟังแล้วก็
ยายสมร จันลาวงศ์
ฟังแล้วแหละมาแล้วมันตกยังได้กับยามันดอกที่ว่าจะเอาตอนนี้แล้วตอนนั่งฟังซะก่อน
นางสาวจันเพ็ญชัยลา อาด็อกเตอร์ วานิดาศูนย์จันทร์
ให้มันครบ
นางสาวจินตนา นะครับ นางจัน อาศูนย์จันทร์ นางสาวจินตนาศูนย์จันทร์ พร้อมด้วยชาวบ้านพนานิคม หมู่สอง บ้านโนน อาจำนง และพุทธานิกชนทุกท่าน ทอด ทอดถวายณวัดพนาวุฒาจารย์นะครับ อ่าก็
เอาละครับภาคกันไหว้พระ
คุณตาก็ได้ร่วมทำบุญเดี๋ยวขอไปดู
กราบ
ข้างในนะครับ ไปดูข้างในสักหน่อย
เอมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ เอมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ เอมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
เดี๋ยวจะมี
สวากขาโต
เดี๋ยวจะมีเทศนะครับ
ภะคะวะตาธัมโม
เดี๋ยวจะมีเทศธรรมะสอง
ธัมมังนะมัสสามิ
สองธรรมาสนะครับ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ก็ นี่คือกองบุญกฐินนะครับกองกฐิน อ่า ต้นกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะครับ สวยสวยนะครับสวย
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุมยังมันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายา ติสระเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายา ติสระเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
สาธุ
ตาติยัมปิมายังพันเต
เป็นงานบุญกฐินนะครับมีการ
วิสุงวิสุงลักขณาทายา
เทศน์
ติสระเนนะสห
มีการเทศน์นะครับมีการเทศน์
ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กองบุญกฐินนะครับกองบุญกฐิน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
นี่แหละ กฐินมี
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มีกล้วยมี ผลไม้นะครับมีผลไม้
ทังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
ธุ
พมมาจโรกาธิปติสหัมปติกะอัญชลีหติวรังอายาจาทะ สันติทะสัตตปราชกะจาติกา เทเสตุธรรมังอนุกัมปิมังปะชัง
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิธานิตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปรินิพพานโต ปัฏฐายะจตุยุตตรปัญจสตาธิกานิทเวสังวัชรสหัสสานิอติกันตานิ ปัจจุบันนกาลวเสนะพังคุนาสัสสะทวาวีสติมังทินังวารเสนะปนะ จันทวารโห